ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อย ของครูณิชา วันที่ 17 ตุลาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อยงวดนี้ 956 จับวิน 95 96 และ 56 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูณิชา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ